ขณะที่แม่มดน้อยกำลังจะเข้านอนแม่ก็เตือนบอกว่าลูกจ้าอย่าลืมท่องคาถาก่อนนอนนะจ๊ะค่ะคุณแม่แล้วหนูจะท่องอะไรล่ะคะก็ท่องคาถาอร่อยอร่อยที่ลูกชอบไงจ๊ะแม่มดก็วางกล่องทั้งหกใบแล้วพร้อมอีกหมวกหนึ่งใบ กล่องใบที่หนึ่งแม่มดน้อยวางกล่องใบที่หนึ่งแล้วท่องคาถาว่าโอมลูกกุ๊กกีขนมโบราณมะพร้าวอ่อนนอนนอนจงกลายเป็น หนูหนูน่ากลัวจังเลยหนูน่ากลัวจังเลย กล่องใบที่สองแม่มดน้อยวางกล่องใบที่สองแล้วท่องคาถาว่าโอมลูกกุ๊กกี กระแมงไข่จิ้งจกคางคกจงกลายเป็นค้างคาวค้างคาวก็บินออกไป กล่องใบที่สามแม่มดน้อยวางกล่องใบที่สามแล้วท่องคาถาว่าโอมะกึ โอมะกึกี ขนมขี้มอดขนมขี้หมู หนูจง ไอหมูจงกลายเป็นหมาแม่มดน้อยก็อุ้มหมาไปเข้าหน้าบ้าน กล่องใบที่สี่แม่มดน้อยวางกล่องใบที่สี่แล้วท่องคาถาว่าโอมว้าวขนมน่ากินจังเลยแต่เราต้องนอนแล้วท่องคาถาอร่อยอร่อยดีกว่าว่าขนม โอมแล้วก็กีน้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มขนมจงกลายเป็นนมดื่มนมดีกว่า กล่องใบที่ห้าแม่มดน้อยวางกล่องใบที่ห้าแล้วท่องคาถาว่าโอมลึกกึกไฟหยิบไฟทองรอจงกลายเป็น กล้องดูดาวดาวสวยจังเลยดาวสวยจังเลย กล่องใบที่หกแม่มดน้อยวางกล่องใบที่หกแล้วท่องคาถาว่าโอมลึกกึกกึมะขามจิ้มเกลือเสือจงกลายเป็น เสื้อแม่มดก็หยิบเสื้อลายเสือมาใส่ แม่มดน้อยง่วงทันทีแล้วหลับตาแล้วท่องคาถาว่า แล้วหลับตาแล้วท่องคาถา หมวกจงกลายเป็น หมอนแม่มดน้อยก็หนุนหมอนขึ้นมานอนเพราะมีความสุขจังสบาย จบแล้วค่ะ แล้วค่ะ